สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แย่งซีนตรงไหน ชาวเน็ตเปิดคลิปอีกมุม ถามลั่น เบลล่า แย่งซีนใหม่ดาวิกาตรงไหน พอม้วนตัวกลับมา อ้าว นี่ฉันมาโพสที่ฉันทำไม ชาวเน็ตเปิดคลิปอีกมุม ถามลั่น เบลล่า แย่งซีนใหม่ดาวิกาตรงไหน ยังเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตถกเถียงกันไม่จบ หลังจากกลุ่มเพื่อนนางเอกสี่มอม้า คือใหม่ดาวิกา มิ้นท์ชาลิดา มิวนิษฐา และมากกี้ราศี เมาส์อย่างออกอรรถรสในช่อง YouTube ของสาวใหม่ดาวิกา พาดพิงไปถึงคนอื่น โดยเฉพาะประเด็นเมาส์ถึงเรื่องเคยไปอีเวนต์แล้วโดนกันซีน ซึ่งมิวโดนถามแล้วเจ้าตัวก็บอกว่าไม่อยากได้คำถามนี้ ส่วนมากกี้ลั่น ฉันว่าโดนทุกคน ก่อนมิ้นจะเสริมว่า เพราะโดนคนเดียวกัน มิวเล่าว่างานหนึ่ง organize เตรียมชุดมาให้หน้างาน ใส่หน้างานเลย เราก็ได้เลย เราใหม่มาก ไม่ต้อง fitting อะไรก็ได้ ได้หมด แต่งตัวเสร็จ พอลงไปหลังเวที อีกคนเขาหายไป แต่งานต้องเริ่มแล้ว มิ้นบอก ฉันจำได้ แล้วตอนนั้นฉันเดินอยู่ มีคนตะโกนบอกว่า เดินช้าๆ มิวบอกว่า เพราะมีคนหายไป แล้วก็ปรากฏตัวอีกที ตอนอยู่บนเวที ทุกคนแล้ว อ๋อ ไปเปลี่ยนชุดนั่นเองจ้า แล้วส่งต่อไปที่ผายมือไปที่ใหม่ ไม่เล่าบ้าง ซีนนั้นได้จบไป และมาถึงซีนนี้ สมมุติมันเป็นจุดที่ต้องโพสเป็นตัว วี ดาวิก็จะอยู่ตรงกลาง ดาวิก็เดินไปปลายรันเวย์ พอม้วนตัวกลับมา อ้าว ที่ฉัน มาโพสที่ฉันทำไม ด้วยความที่ไม่รู้จะทำยังไง มากกี้ถามว่า แล้วทำยังไง สมมุติมากกี้ราศีได้แย่งจุดนั้นไปแล้ว ใหม่ตอบว่า ถ้ามากกี้ราศีได้แย่งจุดโพสไปแล้ว ความที่ไม่รู้ทำยังไง ก็เลยไปยืนอยู่หน้ามากกี้ราศีเลย ด้านมากกี้หัวเราะสนั่นลั่น แกแรงกว่า ขณะที่ใหม่ก็หัวเราะลั่นเช่นกัน โดยก่อนหน้านี้มีชาวเผือกก็ไปขุดคลิปหนึ่งที่ระบุโยงถึงงานที่แก๊งนางเอกมอม้าพูดถึง ซึ่งมีเหล่านางเอกหลายคนไปร่วมเดินแบบในงาน โดยเฉพาะช็อตที่ใหม่ดาวิกาพูดถึงจุดที่ต้องโพสเป็นตัว วี ดาวิก็จะไปอยู่ตรงกลาง ดาวิก็เดินไปปลายรันเวย์ พอม้วนตัวกลับมา อ้าว ที่ฉันมาโพสที่ฉันทำไม ไปตรงกับช็อตที่เดินมาตรงเบลล่ารานีเลย จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์คลิปดังกล่าวจำนวนมากนั้น อย่างไรก็ตามใน TikTok ก็มีการโพสต์คลิปงานเดียวกัน แต่เป็นอีกมุมหนึ่งของใหม่ดาวิกา ซึ่งเบลล่าก็ยืนอยู่มุมหนึ่ง โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามลั่นว่าเบลล่าแย่งซีนตรงไหน อาทิ เบลขยับให้ก่อนใหม่จะแทรกอีก พอใหม่เข้าได้ เบลก็ขยับให้ที่ว่างอีก เอ็นดูเบลที่โดนว่าแย่งซีน เบลบอกเบลจะให้ฉันหนีไปทางไหนได้ ขยับไปอีกก็บังน้องก้าว น้องยิ่งตัวเล็กๆอยู่ คิดดีทำดี คนคิดไม่ดี จะแพ้ภัยตัวเองอะค่ะ ชื่นชมเบลล่านะ นางน่ารัก เอ็นดูเบลล่า ขยับให้เขาแล้ว ยังมีความหันไปมองข้างหลัง ว่าจะบังคนข้างหลังไหม ขณะที่มีอีกช็อตมุมกว้างบนเวที มีผู้โพสต์ตอบคนที่ตั้งประเด็นตรงนั้นควรเป็นใหม่ยืนคนเดียว เพราะเดินชนะเครื่องเพชร แล้วก็ได้ใส่ชุดฟินาเล่ด้วย ควรจะเด่นคนเดียว ตรงกลางว่าใหม่ยังไม่เด่นอีกหรอคะ เบลล่ายืนชิดขอบเวทีขนาดนั้นแล้ว ด้านชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นกันรัวๆอาทิ งานนี้แพทริเซียออร่าสุดค่ะ แพทริเซียค่ะ เป็นคนกันซีน เพราะสวยตาแตก ยืนตรงขอบก็สวย ก็เด่น ก็ออร่า นอกเรื่องแป๊บ น้องแพทริเซียสวยมาก เด่นสุด รับงานที่เดินคนเดียวค่ะ เด่นแน่นอน เบลล่ายืนตำแหน่งเดียวกันกับมิวเป๊ะๆเลย ถ้าเบลขยับอีก มิวก็ต้องขยับตาม เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ